สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญทองแดงห่วงเชื่อม หลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือ ตำบลบ้านกรด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เหรียญนี้สร้างในปีพุทธศักราช 2527 เรามาดูรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้พิมพ์นี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูถึงความคมชัด ผิวพรรณของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้า เราจะเห็นเม็ดตาทั้งสองข้าง นูนขึ้นมาเป็นเม็ด ในร่องของดวงตาจะเป็นม่านด้านข้าง ให้เราสังเกต บริเวณเปลือกตาบน จะคม และหางตาจะจิก บริเวณโหนกคิ้ว จะหนาเป็นก้อน เป็นมิติ เหนือขึ้นไปจะเป็นบริเวณหน้าผาก ร่องรอยเหี่ยวย่นนั้นจะนูน เป็นสัน เหนือขึ้นไปจะเป็นไรผม เส้นนั้นจะคมเรียวเล็กและคมชัดเป็นมิติทั้งหมด บริเวณศีรษะโดยรอบ บริเวณใบหู จะเป็นสันคม บริเวณจมูก จะมน ปีกจมูก จะโค้งรับรูป บริเวณโหนกแก้ม จะนูนขึ้นเป็นมิติ ร่องแก้มจะลึก บริเวณปากด้านบนจะหนากว่าด้านล่างเล็กน้อย ให้เราสังเกตบริเวณในปากจะมีเนื้อเกิน บริเวณคางจะย้อย ช่วงลงมาถึงลำคอ บริเวณกระเดือก จะนูน รอยเหี่ยวย่นบริเวณลำคอ พอเห็นบ้างเป็นบางส่วน กลีบจีวร เป็นเส้นหนาร่องนั้นคมลึก บริเวณไหปลาร้าจะเห็นโครงกระดูก สังกติที่พาด จะหนาสูงกว่ากลีบจีวรต่างระดับกัน พื้นเหรียญด้านใน โดยรอบผิวจะตึง บริเวณด้านบน ร่อง จะมีเนื้อเกินซ่อนอยู่ บริเวณโดยรอบด้านนอก อักขระยันต์จะเป็นแท่ง ดอกจันจะสวย เป็นชั้น เป็นกลีบ อักษรและชื่อหลวงพ่อจะเป็นแท่งเหลี่ยม บริเวณรอบนอก ขอบลักษณะให้เราสังเกต ขอบจะต่างระดับกัน ด้านในจะต่ำกว่าด้านนอก โดยรอบ ต่อจากนั้นเรามาดูห่วงเชื่อม เนื้องานจะประณีตเรียบร้อยโดยน้ำประสานทอง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังหลังจะเรียบ ขอบด้านหลังจะมีปิ้นยกขึ้นเล็กน้อย ของขอบเหรียญ ผิวด้านหลังจะตึงเป็นศาสตร์เสี้ยนกระจาย การต่อโค้ดจะคมชัดเรียว บางเหรียญหลวงพ่อจารให้ ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ พลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน ตัดฉีกจะครึ่ง ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหน้า พลิกด้านซ้ายมือ ขอบตัดด้านข้างซ้าย ให้เราสังเกตดู ช่วงที่ 10 นาฬิกา ร่องนั้นจะลึก เหรียญรุ่นนี้ ได้อยู่ในพิธีการปลุกเสกพิธีรวมพิธีใหญ่ หนึ่งในนั้นจะมีพระกริ่งล้อพิมพ์วัดสุทัศน์ นวโลหะ แก่ทองพิเศษ พระกิ่ง ติสุสเทโว พระชัยวัฒน์ ติสุสเทโว เหรียญโภคทรัพย์ เหรียญหล่อรูปเหมือน พระพุทธชินราชครึ่งซีก พระปิดตาเนื้อผง หลังพระสังฆจาย เหรียญรูปเหมือนปั๊มทองแดงหูเชื่อม พระนาคปกใบมะขามรุ่นแรกทองแดง ครอบน้ำมนต์บัวบานเนื้อนวโลหะ ครอบน้ำมนต์บัวบานเนื้อโลหะผสม พระกิ่งบูชาหน้าตัก3นิ้วเนื้อนวโลหะ พระกิ่งบูชาหน้าตัก3นิ้วเนื้อโลหะผสม พระกิ่งบูชาหน้าตัก7นิ้วเนื้อนวโลหะองค์ครู และ รูปถ่ายขนาด24นิ้ว พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่อง เจริญในหน้าที่การงานหนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่ เมตตามหานิยมอย่างสูงหนุนดวงชะตาและแคล้วคลาดคงกระพัน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W M Z ใหญ่ W M 545953 จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปภาคก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ